ณ หมู่บ้านเล็กๆอันสงบสุข โอบกอดด้วยทุ่งนาสีมรกตที่ทอดยาวไกลสุดสายตา ที่นั่นคือบ้านของดาวหญิงสาวผู้มีใบหน้างดงามหมดจด พร้อมกิริยามารยาทที่อ่อนหวาน ซึ่งเป็นผลจากการเลี้ยงดูอย่างทนุถนอมของแม่ประภามารดาผู้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเธอ แม่ประภาต้องรับบทบาททั้งพ่อและแม่ หลังจากสามีผู้เป็นที่รักได้ลาจากโลกนี้ไปตั้งแต่ดาวยังเป็นเพียงเด็กหญิงตัวน้อยๆ ความทรงจำเกี่ยวกับพ่อเลือนรางเต็มที แต่ความรักและความเข้มแข็งของแม่นั้นชัดเจนเสมอ แม่ประภาไม่เคยย่อท้อต่อโชคชะตา นางทำงานหนักสารพัดชนิด ไม่ว่าจะเป็นการรับจ้างดำนาท่ามกลางแดดที่แผดเผา การเย็บปักถักร้อยลวดลายวิจิตรบรรจงในยามค่ำคืน หรือการตื่นแต่เช้ามืดเพื่อทำขนมไทยหอมหวานไปวางขายในตลาด เสียงโม่แป้งและกลิ่นน้ำกะทิอบควันเทียนคือส่วนหนึ่งในความทรงจำวัยเด็กของดาว ทั้งหมดนี้ก็เพื่อส่งเสียให้ดาวได้มีการศึกษาที่ดี และมีชีวิตที่ไม่ต้องเผชิญกับความยากลำบากเช่นเดียวกับตน ดาวผูกพันและรักแม่ประภาอย่างสุดหัวใจ ทุกหยาดเหงื่อของแม่ ทุกรอยยิ้มที่แม่มอบให้แม้ในยามเหนื่อยล้า ล้วนสลักลึกอยู่ในจิตใจของดาว เธอเฝ้ามองความทุ่มเทของแม่ด้วยความซาบซึ้ง และตั้งปณิธานไว้อย่างแน่วแน่ว่า เมื่อใดที่เธอเรียนสำเร็จมีหน้าที่การงานที่มั่นคง เธอจะตอบแทนพระคุณแม่ จะดูแลแม่ให้มีความสุขสบายที่สุด ให้แม่ได้พักผ่อนจากงานหนักที่ทำมาทั้งชีวิต แต่แล้วเมื่อกาลเวลาหมุนผ่าน ดาวเติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวสะพรั่ง ก้าวเข้าสู่วัยที่หัวใจเริ่มเรียกร้องหาความรักและความฝันอันงดงาม โชคชะตาก็นำพาให้เธอได้พบกับนนท์ชายหนุ่มรูปงามจากเมืองกรุงผู้มาเยือนหมู่บ้าน นนท์มีผิวพรรณดีแต่งกายสะอาดสะอ้าน และที่สำคัญคือเขามีวาจาที่อ่อนหวานราวกับน้ำผึ้งเคลือบยาพิษ เขารู้จักใช้คำพูดที่ทำให้หัวใจของหญิงสาวพองโต ช่างสังเกตและเอาอกเอาใจในทุกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ นนท์เข้ามาเปลี่ยนโลกของดาวที่เคยมีเพียงแม่ การเรียน และความฝันอันเรียบง่าย ให้กลายเป็นโลกที่เต็มไปด้วยสีสัน และความตื่นเต้นราวกับผีเสื้อที่โบยบินอยู่ในทุ่งดอกไม้ ครั้งแรกที่แม่ประภาได้พบกับนนท์ สัญชาตญาณของความเป็นแม่ร้องเตือนอยู่ภายในใจลึกๆ แม้ว่านนท์จะแสดงความนอบน้อมและพูดจาสุภาพ แต่แววตาของเขามีบางอย่างที่ไม่น่าไว้วางใจ มันมีความเจ้าเล่ห์และไม่จริงใจซ่อนเร้นอยู่ภายใต้ท่าทีสุภาพนั้น คำพูดที่ไพเราะของเขาแม้จะน่าฟัง แต่ก็ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นบทที่ท่องจำมาอย่างดี เพื่อใช้โปรยเสน่ห์ให้กับหญิงสาวทั่วไป มากกว่าจะออกมาจากความรู้สึกที่แท้จริง แม่ประภาพยายามตักเตือนดาวด้วยความเป็นห่วงอย่างสุดซึ้ง ดาวลูกเอ๋ย แม่มองดูตานนท์เขาแล้วมันยังไงยังไงอยู่นะลูก คนเราจะคบหากันต้องใช้เวลาดูกันให้นานๆ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจเชื่อใจใครง่ายๆ โดยเฉพาะเรื่องของหัวใจ แม่ประภากล่าวด้วยน้ำเสียงที่แฝงความกังวล ดวงตาของนางมองลูกสาวด้วยความรักและห่วงใยอย่างแท้จริง ทว่าดาวซึ่งกำลังตกอยู่ในห้วงแห่งความรักครั้งแรก มองไม่เห็นสิ่งใดนอกจากความดีงามที่นนท์แสดงออกมา คำเตือนของแม่จึงเปรียบเสมือนเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ถูกกลบด้วยเสียงดนตรีอันไพเราะของความรัก โทษแม่คะนนท์เขาเป็นคนดีจริงๆนะคะ เขาดีกับดาวมากเข้าอกเข้าใจดาวในทุกๆเรื่อง เขาบอกว่าเขารักดาว และอยากจะสร้างอนาคตที่มั่นคงร่วมกับดาวด้วยค่ะ ดาวตอบแม่ใบหน้าของเธอเปล่งปลั่งอมชมพู ดวงตาเป็นประกายเมื่อเอ่ยถึงชายคนรัก ราวกับว่านนท์คือเจ้าชายในเทพนิยายที่เธอเฝ้ารอมานาน แม่ประภามองดวงตาที่เปี่ยมสุขของลูกสาวแล้ว ก็ได้แต่ลอบถอนหายใจยาว นางรู้ดีว่าเมื่อคนเรามีความรักโดยเฉพาะรักครั้งแรก มักจะมองเห็นแต่ด้านที่สวยงาม หัวใจมักจะนำหน้าเหตุผลเสมอ นางทำได้เพียงเฝ้าจับตามองอยู่เงียบๆ และสวดมนต์ภาวนาในใจ ขอให้ลางสังหรณ์อันไม่เป็นมงคลของนางนั้น เป็นเพียงความวิตกจริตไปเอง แต่แล้วกาลเวลาก็ค่อยๆกระชากหน้ากากผู้วิเศษของนนท์ออกทีละน้อย เขาเริ่มเอ่ยปากขอหยิบยืมเงินจากดาว ครั้งแรกเป็นจำนวนเล็กน้อยอ้างว่าหมุนเงินไม่ทันบ้าง ต้องใช้จ่ายเรื่องจำเป็นเร่งด่วนบ้าง ดาวผู้ซึ่งรักและเชื่อมั่นในตัวนนท์อย่างหมดหัวใจไม่เคยสงสัยหรือระแวงแม้แต่น้อย เธอมอบเงินเก็บที่ได้จากการอดออม และช่วยแม่ทำงานเล็กๆน้อยๆให้เขาไปโดยง่ายดาย นนท์มักจะวาดภาพธุรกิจที่กำลังจะลงทุนให้ดาวฟังอย่างสวยหรู เขาบอกว่ามันจะเป็นหนทางสู่ความร่ำรวย และความมั่นคงของพวกเขาทั้งสองคนในอนาคตอันใกล้ ดาวลูกรัก แม่สังเกตเห็นว่าพักหลังๆมานี้ นนท์เขามาขอเงินลูกบ่อยครั้งเกินไปหรือเปล่า เงินทองมันไม่ได้หาง่ายๆนะลูก แม่ประภาอดทนไม่ไหวอีกต่อไป จึงตัดสินใจเอ่ยปากถามขึ้นในเย็นวันหนึ่ง หลังจากที่เห็นนนท์เดินผิวปากออกจากบ้านไปพร้อมกับเงินก้อนล่าสุดที่ดาวมอบให้ ดาวมีสีหน้าลำบากใจเล็กน้อยเมื่อถูกแม่ถามตรงๆ แต่เธอก็ยังคงพยายามปกป้องและแก้ต่างให้ชายคนรัก เขาไม่ได้ขอเฉยๆนะคะแม่เขาเอาไปลงทุนทำธุรกิจร้านกาแฟกับเพื่อนค่ะ เขาบอกว่าอีกไม่นานพอธุรกิจเริ่มอยู่ตัวมีกำไร เขาก็จะเอาเงินทั้งหมดมาคืนดาว แล้วยังจะให้ดาวไปช่วยดูแลเรื่องบัญชีที่ร้านอีกด้วยนะคะ เราจะได้มีอนาคตที่ดีด้วยกันค่ะแม่ แม่ประภาสายศีรษะอย่างอ่อนใจ ลงทุนอะไรกันนักหนาลูกทำไมแม่ไม่เคยเห็นว่ามันจะมีอะไรเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาสักอย่าง แม่กลัวเหลือเกินว่าลูกจะถูกเขาหลอกลวงนะดาว ผู้ชายดีๆที่ไหนเขาจะมาไถเงินผู้หญิงแบบนี้ คำพูดที่ตรงไปตรงมาของแม่ประภา เหมือนน้ำเย็นจัดที่สาดซัดเข้าใส่กองไฟแห่งความรักอันร้อนแรงของดาวอย่างจัง เธอเริ่มรู้สึกขุ่นเคืองและไม่พอใจที่แม่มองนนท์ในแง่ลบอยู่เสมอ ทำไมแม่ต้องอคติกับนนท์ด้วยคะ นนท์เขารักดาวจริงๆนะคะแม่เขาไม่เคยคิดจะหลอกลวงดาวเลย ดาวเผลอขึ้นเสียงใส่แม่เป็นครั้งแรกในชีวิต ความรู้สึกน้อยใจและเสียใจฉายชัดในแววตาของแม่ประภา ความสัมพันธ์ระหว่างดาวกับแม่ประภาเริ่มเกิดรอยร้าวที่มองเห็นได้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ดาวใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับนนท์ ไปเที่ยวเล่นพูดคุยถึงอนาคตที่นนท์วาดฝันไว้ ปล่อยให้แม่ประภาทำงานหนักและอยู่บ้านอย่างเงียบเหงาตามลำพัง หลายครั้งที่แม่ประภาพยายามจะหาโอกาสพูดคุยเพื่อปรับความเข้าใจกับลูกสาว ชี้ให้เห็นถึงความไม่ชอบมาพากลของนนท์ แต่ดาวก็มักจะหาทางหลีกเลี่ยง หรือไม่ก็แสดงท่าทีหงุดหงิดไม่พอใจออกมา จนแม่ประภาต้องเป็นฝ่ายเงียบไปเองด้วยความปวดร้าวใจ จนกระทั่งวันสำคัญที่เปลี่ยนชีวิตของดาวก็มาถึง นนท์เอ่ยปากชวนดาวให้ไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเขาที่บ้านของเขาในตัวเมือง เขาบอกว่าได้จัดเตรียมห้องหับไว้อย่างดีแล้วสำหรับอนาคตของพวกเขาทั้งสองคน เขาบรรยายถึงชีวิตที่สะดวกสบายในเมือง มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และโอกาสในการสร้างเนื้อสร้างตัวที่ดีกว่าในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ ไปอยู่กับพี่นะดาวพี่ทนรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่กับดาวทุกวัน เราจะได้สร้างครอบครัวที่อบอุ่นของเรากันจริงๆเสียที พี่สัญญาด้วยเกียรติของลูกผู้ชายเลยว่าพี่จะดูแลดาวให้ดีที่สุด จะไม่ทำให้ดาวต้องลำบากเลยแม้แต่น้อย นนท์กุมมือของดาวไว้แน่น ดวงตาของเขาสบมองมาอย่างลึกซึ้งและอ้อนวอน จนดาวรู้สึกเหมือนหัวใจจะหลอมละลาย หัวใจของดาวพองโตด้วยความสุขและความตื่นเต้น เธอเห็นภาพอนาคตอันสดใสรอคอยอยู่เบื้องหน้า ภาพของบ้านหลังเล็กๆที่อบอวลไปด้วยความรัก โดยที่เธอไม่ได้ทันได้ฉุกคิดหรือมองเห็นเงาของความทุกข์ที่อาจจะซ่อนอยู่ และที่สำคัญที่สุดเธอหลงลืมแม่ผู้แก่ชราที่อยู่ข้างหลังไปชั่วขณะ เมื่อดาวนำเรื่องนี้ไปแจ้งให้แม่ประภาทราบ หัวใจของคนเป็นแม่แทบจะหยุดเต้น นางรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงต่อหน้าต่อตา สัญชาตญาณของแม่กรีดร้องว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของลูกสาว จะนำพาความมืดมิดและความทุกข์ทรมานมาสู่ชีวิตของดาวอย่างแน่นอน ดาวลูกแม่ ลูกคิดดีแล้วจริงๆหรือ การที่ลูกจะไปอยู่กินกับผู้ชาย โดยที่ยังไม่ได้เข้าพิธีแต่งงานตามประเพณี มันเป็นเรื่องที่ไม่งามเลยนะลูกชาวบ้านเขาจะมองยังไง อีกอย่างแม่ยังไม่เคยไว้ใจตานนท์เขาสักนิดเดียวเลยนะลูก แม่ประภาพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือและอ่อนล้า ดวงตาของนางแดงก่ำคล้ายจะร้องไห้ออกมา โทษแม่คะสมัยนี้เขาไม่ถือสาเรื่องแบบนี้กันแล้วค่ะ มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่รักกัน ดาวโตพอที่จะตัดสินใจเรื่องของตัวเองได้แล้วนะคะแม่ อีกอย่างนนท์เขาก็สัญญาแล้วว่าอีกไม่นานพอธุรกิจของเขาเข้าที่เข้าทาง เราจะจัดงานแต่งงานกันอย่างแน่นอนค่ะ ดาวยังคงยืนกรานในความคิดของตนเองอย่างหนักแน่น ปิดหูปิดตาต่อความหวังดีของแม่ แล้วแม่ล่ะลูก ถ้าดาวไปแล้วแม่จะอยู่คนเดียวได้ยังไง ใครจะคอยดูแลแม่ยามเจ็บไข้ได้ป่วย แม่ประภาถามออกมาด้วยน้ำเสียงที่แฝงความน้อยเนื้อต่ำใจอย่างสุดซึ้ง ดาวนิ่งอึ้งไปชั่วครู่หนึ่ง ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีแล่นริ้วเข้ามาในจิตใจ แต่ความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะได้ไปอยู่เคียงข้างนนนั้นมันมีพลังมากกว่า เดี๋ยวดาวจะคอยส่งเงินมาให้แม่ใช้ทุกเดือนนะคะ แล้วถ้ามีเวลาว่างดาวก็จะรีบกลับมาเยี่ยมแม่บ่อยๆค่ะแม่ ไม่ต้องเป็นห่วงดาวนะคะ เธอกล่าวปลอบใจแม่ แต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ดีว่ามันอาจจะเป็นเพียงคำพูดที่ว่างเปล่า ที่สุดแล้วดาวก็เลือกที่จะเดินตามเสียงเรียกร้องของหัวใจที่ถูกความรักจอมปลอมบดบัง เธอเก็บเสื้อผ้าข้าวของที่จำเป็นเพียงไม่กี่ชิ้นใส่กระเป๋า เดินออกจากบ้านที่เธอเติบโตมา ทิ้งให้แม่ประภายืนมองตามร่างของลูกสาวจนลับสายตา น้ำตาแห่งความปวดร้าวไหลอาบแก้มที่เหี่ยวย่น หัวใจของนางแตกสลายเป็นเสี่ยงๆ และเต็มไปด้วยความห่วงใยในอนาคตของลูกสาวสุดที่รัก ชีวิตคู่ของดาวกับนนท์ในเมืองกรุง ช่วงแรกนั้นดูเหมือนจะหอมหวานและราบรื่นเหมือนที่นนท์เคยให้สัญญาไว้ นนท์ยังคงแสดงความรักเอาอกเอาใจดาวเป็นอย่างดี แต่หน้ากากนั้นก็อยู่ได้ไม่นานนัก เพียงไม่กี่เดือนผ่านไปเขาก็เริ่มแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาให้เห็น เขาเริ่มกลับบ้านดึกดื่นค่อนคืน อ้างว่าติดพันเรื่องงานบ้าง ต้องไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูงเพื่อต่อยอดทางธุรกิจบ้าง แต่ที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นคือเขาเริ่มเกียจคร้าน ไม่กระตือรือร้นในการทำงานทำการ ใช้จ่ายเงินที่ดาวหามาได้จากการทำงานพิเศษเล็กๆน้อยๆ อย่างฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายราวกับเป็นของของตัวเอง และเมื่อดาวพยายามจะพูดคุยตักเตือนด้วยเหตุผล เขาก็จะแสดงอาการหงุดหงิดรำคาญฉุนเฉียวอย่างรุนแรง บางครั้งก็ถึงขั้นตวาดและพูดจาดูถูกเหยียดหยามดาวว่ามาจากบ้านนอก ไม่รู้จักโลกกว้าง ดาวต้องแบกรับภาระหนักอึ้งขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า เธอต้องตื่นแต่เช้ามืดไปรับจ้างทำงานบ้านตามที่ต่างๆ ล้างจานในร้านอาหารทำความสะอาดออฟฟิศ เพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว ใช้หนี้สินที่นนท์ก่อขึ้นจากการพนันและเที่ยวเตร่ ร่างกายที่เคยผุดผ่องมีน้ำมีนวลเริ่มซูบผอมซีดเซียว ดวงตาที่เคยสดใสเป็นประกายเริ่มหมองคล้ำไร้แววด้วยความเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจ เธอมักจะแอบหลบไปร้องไห้คนเดียวเงียบๆในห้องน้ำ หรือในยามค่ำคืนที่นนท์ออกไปทะเลถลายข้างนอก คิดถึงอ้อมกอดอันอบอุ่นของแม่ คิดถึงบ้านหลังเล็กที่แสนสุข และคิดถึงชีวิตที่เคยเรียบง่ายแต่มีความสุขอย่างแท้จริง และแล้ววันที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของดาวก็มาถึง วันหนึ่งดาวกลับจากทำงานเร็วกว่าปกติ และภาพที่เธอเห็นในห้องนอนก็คือ นนท์กำลังกกกอดอยู่กับผู้หญิงคนอื่นบนเตียงของพวกเธอเอง หัวใจของดาวแตกสลายไม่มีชิ้นดี มันเจ็บปวดเกินกว่าคำบรรยายใดๆ เธอเผชิญหน้ากับนนท์ทะเลาะกันอย่างรุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมา และครั้งนี้เองที่ความอดทนของนนท์สิ้นสุดลง เขาพลั้งมือผลักดาวจนล้มลง และตามมาด้วยการทุบตีทำร้ายร่างกายเธออย่างไม่ปราณี ดาวนั่งกอดเข่าตัวสั่น ร้องไห้จนน้ำตาแทบเป็นสายเลือดอยู่ในมุมมืดของห้องเช่าซอมซ่อ ร่างกายของเธอบอบช้ำไปทั้งตัว แต่ที่เจ็บปวดกว่านั้นคือหัวใจที่แหลกละเอียดไม่มีชิ้นดี ในที่สุดเธอก็ได้ประจักษ์แจ้งแล้วว่า ทุกคำพูดที่แม่เคยตักเตือนนั้นเป็นความจริงทุกประการ นนท์ไม่ใช่ผู้ชายที่ดีไม่ใช่คนที่รักเธออย่างแท้จริง เขาเป็นเพียงอสรพิษร้ายในคราบเทพบุตร เป็นผู้ชายเห็นแก่ตัวที่เข้ามาในชีวิตของเธอเพื่อหลอกลวง กอบโกยผลประโยชน์และทำลายชีวิตของเธอเท่านั้น ภาพความทรงจำเกี่ยวกับแม่ประภาผุดขึ้นมาในห้วงความคิดที่มืดมิด คำสอนที่อ่อนโยนความห่วงใยที่ไม่เคยจางหายอ้อมกอดที่อบอุ่นเสมอ ดาวคิดถึงแม่เหลือเกินคิดถึงจนหัวใจแทบขาดรอน เธออยากจะกลับไปซบหน้าร้องไห้กับอกของแม่ อยากจะก้มลงกราบขอโทษแม่สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอได้ทำผิดพลาดไป ที่เธอได้ทอดทิ้งความรักที่แท้จริง เพื่อไปคว้าเงาของความสุขจอมปลอม เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อแสงแรกของวันสาดส่อง ดาวตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว เธอจะไม่ยอมทนอยู่ในสภาพที่ตกต่ำและไร้ค่าเช่นนี้อีกต่อไป เธอจะไม่ยอมให้ผู้ชายเลวๆคนนี้ทำลายชีวิตของเธอไปมากกว่านี้ เธอรวบรวมเรี่ยวแรงที่ยังพอมีอยู่ เก็บเสื้อผ้าเก่าๆที่ขาดวิ่นเพียงไม่กี่ชิ้นใส่ถุงพลาสติก แล้วเดินออกจากห้องเช่าที่เปรียบเสมือนขุมนรกนั้น มุ่งหน้ากลับไปยังหมู่บ้านเล็กๆที่เธอจากมา ที่ซึ่งมีความรักที่แท้จริงรอคอยเธออยู่ เมื่อดาวเดินโซซัดโซเซมาถึงหน้าบ้านหลังเก่าที่คุ้นเคย หัวใจของเธอเต้นระรัวด้วยความรู้สึกที่หลากหลายปะปนกันไป ทั้งความละอายใจความเสียใจความหวาดกลัว และความคิดถึงแม่สุดหัวใจ ภาพของแม่ประภากำลังก้มๆเงยๆพรวนดินปลูกต้นมะลิอยู่หน้าบ้าน ทำให้ดาวกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ มันไหลทะลักออกมาเป็นทางยาว แม่ประภาเงยหน้าขึ้นเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าที่แผ่วเบา นางชะงักงันไปชั่วขณะเมื่อเห็นว่าเป็นดาว สภาพของลูกสาวที่ซูบผอม อิดโรย และมีร่องรอยฟกช้ำตามใบหน้าและแขนขา ทำให้หัวใจของคนเป็นแม่ปวดหนึบ ใบหน้าของนางเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งความเหนื่อยยากและกาลเวลาที่ผ่านไป แต่ดวงตาของนางยังคงเปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตา และความให้อภัยอยู่เสมอ ดาว นั่นลูกดาวของแม่ใช่ไหม แม่ประภาอุทานออกมาด้วยเสียงที่แผ่วเบา นางรีบวางเสียมพรวนดินลง แล้วค่อยๆเดินเข้ามาหาลูกสาวด้วยขาที่เริ่มไม่แข็งแรง ดาวทรุดตัวลงคุกเข่ากับพื้นดินตรงหน้าแม่ ก้มหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างหนัก แม่คะ ดาวขอโทษ ดาวผิดไปแล้วจริงๆค่ะแม่ ฮือฮือ ดาวมันโง่เอง ดาวมันไม่ดีเอง ที่ไม่เคยเชื่อฟังคำพูดของแม่เลย แม่ประภาค่อยๆย่อตัวลงอย่างช้าๆ เอื้อมมือที่หยาบกร้านจากการทำงานหนักไปลูบศีรษะของลูกสาวอย่างแผ่วเบาและอ่อนโยนที่สุด นางไม่ได้เอ่ยคำตำหนิหรือซ้ำเติมใดๆออกมาแม้แต่คำเดียว มีเพียงความเข้าใจความเห็นใจ และความรักอันบริสุทธิ์ที่ส่งผ่านออกมาทางแววตา และสัมผัสอันอบอุ่นนั้น ไม่เป็นไรนะลูก ไม่เป็นไร กลับมาหาแม่ก็ดีแล้ว ลุกขึ้นเถอะลูก เข้าไปพักผ่อนในบ้านเรากันนะ แม่ประภากล่าวด้วยน้ำเสียงที่ปลอบประโลม พร้อมกับค่อยๆช่วยพยุงร่างที่อ่อนแรงของดาวให้ลุกขึ้นยืน ดาวผัวเข้ากอดแม่แน่น ร้องไห้จนตัวสั่นสะท้านราวกับลูกนกที่หลงทาง ความรู้สึกผิดบาปที่ท่วมท้นอยู่ในใจมานานค่อยๆคลายลงด้วยอ้อมกอดอันแสนอบอุ่น และปลอดภัยของแม่ แม่ผู้ซึ่งรักและพร้อมที่จะให้อภัยเธอเสมอ ไม่ว่าเธอจะเคยทำผิดพลาด หรือทำให้แม่เสียใจมามากมายเพียงใดก็ตาม นับจากวันนั้นเป็นต้นมา ดาวก็กลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งที่บ้านอันแสนอบอุ่นกับแม่ประภา เธอตั้งใจช่วยแม่ทำงานทุกอย่างเท่าที่เรี่ยวแรงของเธอจะมี ทั้งงานบ้านงานในสวนปลูกผักเลี้ยงไก่ เธอเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างพอเพียง และมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัว เธอตั้งใจเก็บหอมรอมริบเงินที่ได้จากการขายผักและไข่ไก่ และที่สำคัญที่สุดคือเธอได้ดูแลเอาใจใส่แม่ประภาเป็นอย่างดี ชดเชยช่วงเวลาที่เธอได้หลงผิดไป แม้ว่าชีวิตในตอนนี้จะไม่ได้หรูหราฟู่ฟ้าหรือสะดวกสบายเหมือนภาพลวงตาที่นนท์เคยสร้างไว้ แต่ดาวก็ค้นพบความสุขใจที่แท้จริง ความสงบที่เธอโหยหามานาน เธอได้เรียนรู้บทเรียนชีวิตอันล้ำค่าว่า ความรักที่แท้จริงและมั่นคงที่สุดในชีวิตของคนเรานั้น ไม่ได้อยู่ที่คำพูดหวานหูหรือรูปลักษณ์ภายนอกที่สวยงาม แต่อยู่ที่ความจริงใจความปรารถนาดี และการกระทำที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ ซึ่งทั้งหมดนี้เธอได้รับจากแม่ ผู้หญิงคนเดียวในโลกที่รักเธออย่างสุดหัวใจ โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น ดาวมองใบหน้าของแม่ประภาที่กำลังนั่งยิ้มอย่างมีความสุข ขณะที่กำลังบรรจงร้อยพวงมาลัยดอกมะลิหอมกรุ่นอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ใต้ถุนบ้าน แสงแดดยามเย็นสาดส่องลงมากระทบใบหน้าที่มีริ้วรอยแต่เปี่ยมด้วยความเมตตาของแม่ ทำให้ดาวรู้สึกตื้นตันใจ เธอตระหนักได้อย่างลึกซึ้งแล้วว่า การเลือกที่จะอยู่เคียงข้างแม่แท้ๆผู้ที่รักและหวังดีกับเราเสมอมานั้น ย่อมดีกว่าการเลือกที่จะจมปลักอยู่กับคู่ชีวิตที่เลวร้าย ผู้ซึ่งนำพาแต่ความมืดมนความทุกข์ทรมาน และความเจ็บปวดรวดร้าวมาให้ แม้ว่าเส้นทางชีวิตของเธอจะเคยเดินผิดพลาดไปบ้าง เคยล้มลุกคลุกคลานจนแทบสิ้นหวัง แต่การที่เธอได้มีโอกาสกลับมาเริ่มต้นใหม่ ได้กลับมาอยู่เคียงข้างแม่ได้ดูแลแม่ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดและมีค่าที่สุดที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอแล้วจริงๆ ในค่ำคืนอันเงียบสงบ ดาวนอนหนุนตักอุ่นๆของแม่ประภา มองดวงดาวนับล้านที่ส่องแสงระยิบระยับอยู่เต็มท้องฟ้า แล้วเธอก็พูดขึ้นเบาๆด้วยน้ำเสียงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ดาวรักแม่ที่สุดในโลกเลยนะคะแม่ ขอบคุณแม่สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ แม่ประภายกมือขึ้นลูบไล้ผมของลูกสาวอย่างแผ่วเบา และอ่อนโยนที่สุด แม่ก็รักลูกมากจะดาว รักมากกว่าชีวิตของแม่เสียอีก จำคำของแม่ไว้นะลูก ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของลูก ไม่ว่าลูกจะเจอเรื่องดีหรือเรื่องร้าย แม่คนนี้จะอยู่เคียงข้างลูกเสมอ จะเป็นกำลังใจให้ลูกเสมอ แสงจันทร์สีนวลกระจ่างสาดส่องผ่านช่องหน้าต่างเข้ามาในห้องนอนเล็กๆ อาบไล้ร่างของสองแม่ลูกที่นอนกอดกันกลมด้วยความรัก ความผูกพันและความเข้าใจอันลึกซึ้ง ดาวค่อยๆหลับตาลงอย่างมีความสุข รู้สึกถึงความปลอดภัยความสงบ และความอบอุ่นที่แท้จริงในอ้อมแขนของแม่ ผู้เป็นดั่งร่มโพร่มไทรที่มั่นคงและแข็งแกร่งที่สุดในชีวิตของเธออย่างแท้จริง